เคยสงสัยไหมว่าใบหน้าของ Godzilla ปากที่ขยับได้มันทำงานยังไงในยุคที่ไม่มี CGI คำตอบก็คือเทคโนโลยีแบบอนาล็อกสุดๆนะครับ ชุด Godzilla ตัวแรกมีสายเคเบิล3เส้นโผล่ออกมาจากด้านหลัง 2 เส้น สำหรับควบคุมดวงตา อีกเส้นสำหรับการควบคุมขยับปาก และคนที่อยู่ปราศรัยด้านนั้นคือทีมงานที่ชื่อไคไมเอโซ พวกเขาคือผู้ที่มอบชีวิตให้กับใบหน้าของ Godzilla เหมือนกับคนเชิดหุ่นเลยนะครับ แต่พอมาถึงภาคต่อในปีถัดมา ทีมงานก็เกรดเทคโนโลยีมากขึ้น พวกเขาเนี่ยเอาสายเคเบิลออก และใส่แบตเตอรี่เข้าไปในชุดแทน เพื่อให้ดวงตาและปากขยับได้ด้วยตัวเอง ฟังดูดีเนาะ แต่การอัปเกรดครั้งนั้นก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ น้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ย ทำให้ชุดภาคต่อนั้นหนักยิ่งกว่าชุดตัวแรกที่หนักมหาศาลอยู่แล้วซะอีกนะครับ จากที่ต้องทนร้อนและหนัก ตอนนี้นักแสดงเนี่ยก็ต้องแบกแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปด้วย ถึงแม้ว่าชุดของเกียวสุโกจิในภาค2เนี่ยจะดูเพรียวขึ้นให้ขยับง่ายขึ้น แต่น้ำหนักเนี่ยมันก็แทบไม่ได้เบาลงเลยนะครับ